ลายจะได้อิ่มเอาปากคือแดงค่ะมื้อนี้อ้อยไม่กอดไม่กอด มื้อนี้มาหาเปื่อยๆค่ะ จักบาทยาย นั่งรถบ่ได้เดี๋ยวน้ำแข็งเสียละลายเฝ้ากินเฝ้านี้ฮ้อน บ่มันแบกพระอาทิตย์มานำมาโลดพี่น้องฮ้อนคัก
อันนี้ยี่สิบห้า
มาจ้า
ยี่สิบห้านั้นยี่สิบเป็นสี่
ตับเย็นๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเลยร้อนไปแล้ว
สี่ สี่สิบห้าบาท
ฮะ
สี่สิบห้าบาท
ทั้งหมดน่ะ
อืม
เสียบ่บ่ได้คือเสีย
เอ้ยข้าวเหนียวสองห่อห้าห้าสิบบาทพอดี ไม่ได้เบิ่งกันเหนียว
พอเราก็ลดแล้วช่วงนี้หวยบ่ถึง มาเลยพอเราก็ลดแล้วหวยบ่ถึงก็เจ๊
ถือจ้าถือว่า ถือจ้าถือ
เงินน่ะใส่ดีดีพี่น้อง
เงินเราใช้ดี
ตื่นขึ้นมาก็ตกรถเงิน
ใช้ดีมากเลย
เออ
มีเท่าไหร่ก็หมด
อืม ว่าสิบ่กินบ่ใส่บ่แม่นเนี่ย
ตายตัวบ่กินบ่ใส่ มันอดใจ
บ้าแทงตายแทงใส่หลายเด้อ
ตายเราได้ใส่ไป
เนาะเฮ้ย อืมแทงตายแทงใส่หลายเด้อ
เงิน
ถ้าบ่มีเงินแสนได้อย่าอย่าตายเด้อพี่น้อง
ถ้ามันมีเงินแสนจัดไปได้เลยกรุงเทพ
จะบ่ได้จ้ะ
อืมกอดมือเดียวแล้ว
คอยบอกลูกไว้แล้ว
ตายเช้าเผาเย็น
อืม บ่ต้องอยู่โดนดอกเปลือง
กอดเอาไปไปเลย
อืม
ไม่ตัวลูก แล้วคือเขา
ยังกินนะ
ตับ
โอ้ยถอดใจ
อืม
ดูก็พี่
คือมันแท้
กินเบียร์มาแล้วกินเบียร์
ฮะ คือมันแท้
อืมโอ้ยพี่น้องมาโอ้ยมาแล้วกินข้าวลืมเอิญ
อืม
นั่งสวัสดิ์เสมออยู่ เราก็จะบอกเขือพี่น้อง แบบ เจ้าของเครื่องเพิ่น
โอ้ยฮ้อน คือฮ้อนคักแท้มื้อนี้
อืมขอบ้านเลยพัดกับเขาแล้วเจ้าลูกเขานั่งกินของเซื้อกัน
อือ เดี๋ยวเพิ่นก็เข้าไปไฟแล้วมื้อโอ้ยฮ้อนคัก
เออ
มันกัน
เขาเป็นหยังไฟเสียเหรอ
โอ้ยเสียมาเป็นอาทิตย์แล้ว ต้องเดินสายไหมเดินปลั๊กไหมหมด
อ้าวเสียมันก็เปิดได้อยู่มันเสีย
หืม ตัวเสียอย่างนี้
ไฟอย่างไฟแอร์
เบิดทั้งนั่นน่ะ
เอามาซุ้มเจ้าอยู่ตรงไหนเย็บผางเลย
ของใครผู้เดียวยังว่ามัน
อืม นวดเถอะ
ก็ใส่ไฟห้องนั่นน่ะห้องเป็นห้องนอนน่ะมัน เขาเดินสายคนละหม่อง
อืม
สงสัยหนูมันไปกัด
ก็เลยพ่วงสายตัวคุณมาใส่อยู่นึกว่ามันมีไฟในห้องตายเลยห่อน
อืม
ยายไปกินข้าวยาย
ประมาณสองสามมื้อแล้วว่าเพราะมันต้องเดินสายไฟไม่เดินปลั๊กไม่แล้วก็ ใส่ เพราะว่าเดินสายไฟทุกอย่างอ่ะเดินปลั๊กเดิน ใส่หลอดใส่หลอด
ห้องเจ้าน่ะผู้เดียว
อืม เพราะว่าอันตอนนั้นเพิ่นบ่ได้ดึงอันเก่าออก เพราะว่าเพิ่นเอ็ดแล้วเพิ่นเอาสายไฟ ไปทั้งฝา
อืม
หนูแล่นลำลำว่านนี่ก็แล่นหยอกกันยุ่งยังยัง อืมว่ะ
อืม
แห้งฮ้อนอยู่เด้อว่ะ
เฮ้ยกินข้าวโอ้บ้านมันพักของคนแบบ
อืม
ที่บอกเยอะ คิดว่า
ให้ว่าเสียก็มาเสียหน้าฮ้อนเนี่ยโอ้ย ใครในนั้นมันบ่มียุงได้เปิดประตูห้องนอนไว้ ว่า
เออ
มันต้องพ่วงสายไฟมาจากห้องนั้นนะ
เริ่มเข้า อืมก็ห้องคอยเปิดประตูนอนได้หรอ ไม่ฮ้อน
หวยมาว่าเหรอ
คอยแง้มประตูไว้
อืม
สั่นมันตาย เนี่ย
อันนี้ขนาดบ้านหอดพฤษภาเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจังน้อยนี่ล่ะสิยุ่งไหนยังว่าโห
นี่พฤษภาเขาเบิ่งนั่นเนี่ย นี่เพิ่งจะเมษา
ข้าวเหนียวไหม
เพราะสิเมื่อบ้านบ่ได้เมื่อดอก
เอา
หวยบ่ถือบ่มีเงินมา